อ้าวมาครับผมตรงนี้
เอ๊ เข้าสู่ช่วงที่3นะคะกับธนบุรีวาไรตี้
วาไรตี้
สำหรับช่วงนี้ยังอยู่กับพี่เจินเจินอยู่นะคะยังไงใครที่อยากจะพูดคุยทักทายก็อย่าลืมละกันส่ง
นะครับ ครับผม
SMS เข้ามาเลย
ครับผม
48ตอง125จ้า
จัดไปนะฮะตรงนี้นะมาพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ได้เบรกไปปุ๊บเนี่ยเราไปชิมนะครับเกี๊ยว
ค่ะ
ถามว่าอะไรอยู่ใต้ลิ้น
กุ้ง ทำไมฮะ
<laughs> ตอนนี้อะไรอยู่ใต้ลิ้น
บอกตรงๆครับผม อมหอนเวลาร้องเพลงครับผมนี่นะฮะก็นะครับอร่อยมากจริงนะฮะย้ำอีกครั้งว่า
อร่อยมากค่ะอืม
กินนี่ อร่อยมากมวกๆนะครับไปนะฮะต่อไปนะครับตรงนี้อยากจะรู้นะครับว่าพี่เจินเจินเนี่ยตั้งแต่สมัยออกอัลบั้มมาจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยมีธุรกิจไปแล้วตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับเข้ามาสู่วงการบันเทิงหรือว่ามาเป็นนักร้องเนี่ยได้ยังไงฮะ
อืมอืม อืม อืมค่ะ ก็คือเมื่อสมัยที่ต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
ที่บ้านไม่ส่งเรียนละ
อ๋อนี่พี่เจินเจินไปเรียนมาผมจบเชียงใหม่เหมือนกัน
จบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อ้าย
จบเทคโนตินดอย
โอ้ยรุ่นน้องอ่ะ
เอาที่เดียวกันเลย
อ๋อ
อุ้ยตายแล้ว
ที่เดียวกันเลยวะคะ
ว้า
เออ
ตายแล้วรุ่นน้อง
อยู่ตรงข้ามกันแต่จังหวัดเชียงใหม่เดียวกัน
เออตรงข้ามกันจังหวัดเดียวกันเออ
นะฮะเป็นไงต่อ
ก็
เด็กที่เลยไม่รู้เรื่องด้วยเลย
ครับผม
ก็ทีนี้ ต้องหาเงินเรียนเองไงเพราะว่าน้องต้องเรียนหลายคนก็เลยใช้วิธี
อืม
ไปสมัครงาน
ครับ
ก็ไปสมัครงานที่สวนอาหารขนุนเล็กๆเล็กจริงๆเล็กมาก เขาก็ชี้หน้าเลยนะอย่างเธอจะเป็นนักร้อง
อืม
อื
เพราะว่า
ตอนนั้น
ม
ตอนนั้นยังหัวโปกอยู่
ใช่ไหม เดี๋ยวโบกครับผม
อืม เข้าใจใช่ไหมหัวโปก
ครับผม
ค่ะ
อ่า
อืม
<laughs> หัวโปกอะไรก็ไม่มีสักอย่าง
ครับ
แล้วใครเขาจะเชื่อถือ
อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตขึ้นไปร้องเพลงให้ฟังดีกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องรับแต่ถ้าชอบขอความกรุณา
ครับ อ๋อ
โอเค
ตอนนั้น
รับ
หน่อยอ่
เราไป
อืม
ะ
แบบเอ้ยบอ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 ยเลยนะไม่บอยเหรอ
ไม่บอย คือมันเป็นยูนิเซ็กซ์อ่ะ คือ
อ่า
ผมทรง afro เล็กๆแล้วก็
อ๋อ
แต่ไม่มีนมนะคือแบน
ยัง
ยังยัง
ทุกอย่างแบนหมด
<laughs> ตอนนั้นยังหาทุนอยู่
<laughs> ยังไม่มีเออยังไม่มี
ครับผมยังไม่มีนะฮะ
ก็ขึ้นไปร้องเพลงเขาบอกให้ร้องสามเพลง
ครับ
ค่ะ
ก็ร้องเพลงแรกร้องจบปุ๊บเขากวักมือเรียกลงอ่ะ เราบอกอะไรวะให้ร้องสามเพลงนี่เพิ่งเพลงเดียวเรียกแล้ว
ยัง
ครับ
ยังไม่เอาแล้ว
นะฮะ
พอลงมาเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้มาทำงานเลย
อ๋อ
อ้าว
อ่า
สรุปว่าได้เลย
ได้เลยเพลงเดียว
ได้เลย
ตอน
พอ
เพลงเดียว
นั้นพอจะจำได้ไหมว่าปีพุทธศักราชนี่สัก
จำได้สิคะ
อันมันแหน่
ประมาณ
2521
2521
21 โอ
โอ้โห
ยังไม่เกิด
เคค่ะเราข้ามเรื่องพศกันไป
โอเคครับผมใช้
ใช้
เพลงอะไรเออ
เพลงอะไรเออ
เพลงของคุณดาวใจไพจิตรค่ะชื่อเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้
ครับผม
ขอโอ้ยชอบเพลงนี้นะ
ทำไม ทำไม
อุ้ย
ขอสักนิดได้ไหมคะ
ถึงทำกับฉันได้อะ
เธออย่างเพลงนี้เธอยังไม่เกิดเลยนะ
เอ้ยแต่ผมได้ยินมาตลอด
อ้าวจะมาติดตา
อ๋อเหรอ
ใช่
ขอนิดนึงได้ไหมตอน
นะ
ได้ได้ได้
ร้องร้องไง
นะฮะ
เมตตาเธอเห็นว่าเธอเคยถูกรักควักใจแหลกราน จึงได้สงสารรับพยาบาลหัวใจให้เธอ เอายากลั่นจากดวงใจ เอากายอุ่นคอยปลนปลา ด้วยรักเสมอ ฉั นยอมให้เพื่อเธอทุกอย่าง ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้โห
แทบจะลุกขึ้นยืนเลยทีเดียว
นี่เกือบหมุนเหมือนเต้นโชว์แล้วตรงนี้นะครับโอ้โหฟัง
อ่าฮะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงเพลงเดียว
แล้ว เออ
ด้วยเพลงเนี้ย
อ๋อ
ปวดปอดเลยครับผม
เลยทำให้มีเจินเจินเกิดขึ้น
อ
อ๋อ
ตั้งแต่วินาทีนั้น
ืม
ตอนนั้นพี่เจินใช้เสียงแบบนี้ร้องเลยป่ะฮะไม่เราไม่ได้ร้องเสียงเป็นแบบผู้ชายหรือว่าอะไรไง
แบบนี้แหละค่ะ คือตั้งแต่เริ่มหัดร้องเพลงตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนนะ
ค่ะ
ก็ร้องเสียงนี้มาตลอด
อ๋อเสียงแบบนี้
เออเสียงแบบนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเสียงแบบ
คือเราไม่ได้ดัดไม่ได้ทำมัน
ไม่
มัน
เป็นเสียงของเราเองใช่ไหมฮะ
จะว่าดัดก็ไม่ใช่จะว่าเป็นเสียงจริงก็ไม่รู้แต่ก็ร้องอย่างนี้มาตลอดอ่ะ
โอ้โห
อ๋อแต่ก็ได้ก็คือถ้าสมมติคนเสียงใช่มันจะกลายเป็นคนโทนเสียงเดียวเลยเสียง
เออ เป็นนี้มาตลอด อ่าฮะ
โอ้โหนะฮะหลังจากนั้นก็ได้เริ่มร้องเพลงที่ร้านนั้นเป็นร้าน
นี้ไปเลย
ค่ะเป็นร้านแรก
แรก นะครับหลังจากนั้นก็นะครับร้องเรื่อยๆเลย
ก็ร้องมาเรื่อยๆคนก็เริ่มรู้จักมาเออเดี๋ยวบอก
ครับผม
ค่ะ
ไม่ถามเหรอค่าตัวเท่าไหร่ยะ
อ่า
อืมได้ได้ได้ฮะได้ค่าตัว
ปี 2521
สักหน่อยเลยค่ะ
เท่าไหร่
ไทย
โอ้ย
ผมว่าน่าจะประมาณ
ถ้าปี
40อ่ะ40
40 บาท
ครับ 40 บาท
โอ้ยไม่รู้ถ้าปี21ยากมากเลยอ่ะหนูไม่รู้ว่าเงินค่าเงินตอนนั้นมันประมาณไหน
เมื่อกี้อีตากล้องเขาบอกเท่าไหร่3ระยะ
สามอะไร 3 บาท
3 บาท
บาท
Oh my god
เดินไปดีกว่าร้องเพลง อีก
Oh my god
ไม่
ตายแล้ว
แต่เมื่อก่อนเห็นบอกว่า
ให้คุณค่าดิฉันสูงมากเลย3 บาท60ค่ะ
ครับผม
โอ้สิบ
60 บาทเป็นค่าตัวที่ถูกมากเพราะว่านักร้องในร้านเขาได้ค่าตัวกัน150
เยอะ
180
อืม
แล้วเนื่องจากว่าเราเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ไงหัวโปกอีก
อ่า
ครับ
ค่ะ
เขารับเขาทำงานก็บุญแล้วต้อง
อ๋อตอนแรกผมเกือบจะ60แล้วแต่ว่ามันน่าจะย้อนหน่อยผมเริ่มร้องเพลงตั้งแต่100เดียว120อย่างเงี้ยครับร้อย
ใช่เพราะว่า
วัยรุ่นเธอยังร้อยอยู่เหรอ
เออ ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้องกันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนะถ้าไปร้องจริงๆเลย500เองนะ500แบบ
120เหมือนกัน ครับ
ทำไมถูกอ่ะ
กดแบบถูกมากใช่เพราะว่าเยอะครับเดี๋ยวนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นพวกเรานักร้องต้องออกมารวมตัวกันนะประท้วงนะ
เขา
มันถูกเกิน
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้นักร้องแบบแข่งกันเยอะใช่ครับ
เยอะใช่ค่ะ
โอเค
อืมนะฮะหลังจากนั้นได้ค่าตัว60 บาท
60 บาทก็ร้องไม่
สมัยนั้นถือว่าเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะน้อยสุด
น้อยสุด
น้อยสุดแต่ก็ปรากฏว่า
ครับ
ต่อไปเราได้ทิปมากกว่าเพื่อน
นั่น
อืม
เนื่องจากว่าอีหัวโปกมันตอแหลเก่ง อยู่บนเวทีก็ตอแหลไปนั่นไปนี่อะไรเล่นกับแขกได้ไง
อ่ามี entertain
ตอนนั้นเราร้องเพลงผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ครับ
ผู้หญิงตลอดเลยไม่เคยร้องให้ผู้ชายร้องให้ผู้ชายไม่ได้เลย
จริงเหรอฮะ
ไม่บ่อยๆไม่แบบ
ไม่
ไม่รู้พอร้องปุ๊บเสียงมันหายไปเลย
เสียงเดียวอ่า
ร้องได้เสียงนี้เสียงเดียว
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นได้ทำอะไรต่อไหมครับหลังจากร้องเพลง
หลังจากนั้นก็เรียนหนังสือสิคะเรียนจนจบก็ร้องไปเรื่อยๆก็ตั้งใจว่าร้องไปสัก5 ปีเรียนจบแล้วก็จะเลิกร้องจะมาทำธุรกิจส่วนตัว
ครับก็คือพี่เจินเจินก็เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กก็เสียงหัดเสียงแบบนี้มา
ก็เสียงนี้มาตลอดก็คือสมัยเป็นนักเด็กๆเดิน จะเดินกลับบ้านนั่งรถเมล์มาแล้วมาเดินกลับบ้านมันไกลไง
ครับ
ก็จะเดินร้องเพลงจากป้ายรถเมล์นะครับจนถึงบ้าน
อ
อื
แล้ววันไหน
ืม
ม
พระจันทร์เต็มดวงนะเป็นโรคจิตมากเลยพอพระจันทร์เต็มดวงนะจะออกเดินออกจากบ้านนะแล้วจะเดินร้องเพลงโอ้ยเป็น40-50เพลงเดินร้องรอบสนามกีฬาร้อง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 จนเมื่อยถึงจะกลับบ้านมานอน
อ๋อ
ไอ้ยะ
เฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงนะเพราะแล้วมันเป็นวันที่อะไรก็ไม่รู้
กายร่างไหมฮะพี่เป็นกายร่างไหม
เป็นอะไรดีล่ะ
หมายถึงว่าร้องเพลงไปเอออย่างเงี้ยครับผม
<laughs> กลายร่างเป็นนางฟ้า
อ๋
อ่
ค่ะ
อ
ามาอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้ชุดขาวด้วย
เออ
แล้วการที่เราร้องเพลงกลางคืนไม่มีใครดูไม่มีใครฟังเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยออกเสียงได้เต็มที่
ปลดปล่อยเนาะ
เลยทำให้แบบว่ามีพลังในการร้องเพลง
อืม โห
โอ้ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองมากชอบ
อืม อืม อ่าฮะ
ยอดพี่เจนเจนี่ต้องบอกว่าเป็นคนเชียงใหม่เลยหรือเปล่าหรือว่าแค่ไปเรียน
โคราชค่ะ
เป็นคนโคราชแต่
เป็นคนโคราช
ข่อยเป็นคนลาวค่ะ
เป็นคนลาวแต่ไปเรียนที่เชียงใหม่
คนลาวค่ะแต่ไปเฮียนเจียงใหม่เจ้า
โอ้โห
เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยมีเปลี่ยนสำเนียงมาเลย
<laughs> แน่นอนนะครับตอนนี้ทีมงานคันคอแล้วครับผมนะฮะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวได้มารู้แน่ตั้งแต่ออกอัลบั้มแล้วต่อไปชีวิตเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อกับพี่เจนเจินบุญสูงเนินกับรายการธนบุรีวาไรตี้
<laughs> เป็นยังไงบ้างอ่า ธนบุรีวาไรตี้
ครับผม
กลับมาแป๊บเดียวจ้า
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่มพีเจปานพีเจโบ พีเจจเว
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้ายพีเจอันพีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูโฮครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะพีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โฟมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.luktungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
มาครับผมเพลงสุดท้ายแล้วขอสั้นๆก็พอเวลามีน้อยเหลือเกินนะครับไปขอขยายซื้อเวลาให้ผมหน่อยผมอยากจะคุยกับพี่เจินเจินนานๆ
ขออีกสักเทปได้ไหมอ่ะ
นะมาพูดคุยกันต่อนะครับแต่อย่าลืมนะฮะใครอยากจะส่ง SMS นะครับมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ทักทายพี่เจินเจินรวมไปถึงเราสองคนด้วยนะครับ482125 เลยจัด
จัดมาค่ะ
นะครับกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้นะครับก็ร้องเพลงแล้วก็เรียนไปด้วยที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พี่เจินเจินบอกว่าเป็นคนจังหวัด
โคราช
โคราช
คนลาวค่ะ
แล้วทำยังไงได้ไปเรียนที่นู่นสอบติด
ก็ไปสอบที่โน่นไงอยากไปอยู่เชียงใหม่ คือวาดภาพฝันว่า เชียงใหม่เนี่ยต้องมีรถม้านะ
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงใส่ชุดไทยขี่จักรยานกลางจ้อง
อ๋อ
รถมาที่ลำปางครับผม
พอไปถึง my God
ไม่มี
เจริญกว่าโคราชอีก
เออ
มีแต่ตึกสูงสูง
ก็เวแล้ว
อ๋อตอนยิ่งสมัยนั้นไม่มีตึกไม่มีธุรกิจอะไรมากบรรยากาศมันจะเป็นแบบธรรมชาติ
ก็มีนะเพราะเจริญแล้วนะ
เอาเจริญเจริญแล้วอ๋อ
เจริญแล้วเออยังยิ่งในมหาลัยโอ้โห เจริญรุ่งเรือง
<laughs> เออ นะครับหลังจากนั้นก็เรียนจบนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพเลยหรือว่ายังไง
ก็คือประกวดสยามกลการปีเดียวคุณ
ครับ
ค่ะ
เบิร์ตนะฮะ
อ่าปีเดียวกับพี่
พี่เบิร์ดธงชัย
งานปีเดียวกันก็ได้ตำแหน่งเดียวกันก็คือมีนักร้องยอดเยี่ยมคนหนึ่ง
เบิร์ด ค่ะ
ครับ
ดีเด่นสี่คนก็มีพี่เบิร์ตมีคุณเบิร์ตมีพี่แล้วก็มีหม่อมหลวงสราลีและอีกคนหนึ่งพี่จำชื่อไม่ได้เป็นน้องผู้หญิง
อืม ครับผมโอ้โหจำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่อาจารย์ครับผมนะฮะตรงนี้ร้องเพลงก็ใช้เสียงนี้เลย
อืม
ใช้เสียงนี้ตลอด
ตอนร้องประกวดรุ่นพี่เบิร์ดนี่คือพี่
ก็
ก็เสียงนี้
เบิร์ดชนะใช่ไหมครับที่ตอนนั้น
ไม่ตำแหน่งเดียวกัน
ตอนเดียวกันใช
ตำแหน่งเดียวกัน
อ่า
่
โอ้โหประกวดจากที่เชียงใหม่หรือว่าลงมาประกวด
ที่นี่ค่ะที่กรุงเทพ
ลงมาประกวด
งานลงประกวด
นะครับมี plan หรือว่ามีความคิดไหมฮะว่าอยากจะมาประกวดอยากจะมาเข้าวงการ
จะมาเป็นนักร้องอ่ะ
คือพอมาร้องเพลงมาเรื่อยๆแล้วคราวนี้พอเรียนจบเนี่ยมันจะต้องไปเป็นครูไงพี่จบคณิตศาสตร์ศึกษาศาสตร์
อืม
อืม
คณิตศาสตร์
โอ้โห
จะต้องไปเป็นครู
ครับ
อีตอนฝึกสอนเนี่ยเรารู้แล้วว่าอุ๊ยมันไม่ใช่เราอ่ะ
เออ
อ่า
เราไม่สามารถที่จะเป็นครูได้เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตน
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่างั้นร้องเพลงไปก่อนแล้วกัน
เราไม่สามารถจะสอนคณิตแล้วก็ร้องเพลงให้นักเรียนฟังได้
จน แต่ก็ร้องนะ
ร้องด้วย
อ่ะร้องด้วยมี
นี่ตรงนี้
สอนไปร้องไป
มา
อ่ะ
เอ อนะครับหลังจากประกวดเสร็จได้รับรางวัลแล้วได้มาทำอัลบั้มเลยไหมฮะ
ประกวดเสร็จก็ต้องลงมากรุงเทพยังค่ะก็คือสยามกลการเซ็นสัญญา2 ปีต้องลงมา
ครับผม
ค่ะ
เขาก็ป้อนงานให้เยอะมากเลยทั้งงานในโรงแรมงานนอกงานอีเวนต์ทั้งหลายแหละ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งปี35ตัดตอนแล้วกันนะคะเพราะไอ้ที่นั้นมันเวลาเธอมันน้อย
อืม ครับ
อ่าจบเพลงนี้อีกสักเทปนะคะ
ตัดตอน <laughs> ตัดตอนพอมาปี35เนี่ย
ครับผม
คุณวิสารลาวแก้วหนูเจ้าของบริษัทเล็บโซ่กับ
อืม
อาจารย์พรพจน์อันทนายที่เป็นนักแต่งเพลง
ครับผม
ค่ะ
ไปตะเวนหานักร้องทั่วกรุงเทพว่าอยากจะมาทำอัลบั้มชุดแรกของบริษัท
นะฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ไปหาจนทั่วแล้วมาลงเอยที่นางเจินค่ะ
ครับ
พอเห็นนางเจินอยู่บนเวทีก็บอกโอ้คนนี้น่าสนใจ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเรียกมาคุย ก็เลยได้กลายเป็นอัลบั้มชุดแรก
ตอนนั้นมีพ็อปเพิ่ม
โอ้โหพอทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยบริบูรณ์
มีอะไรยังฮะ มาแล้วเหรอฮะ
มาฮะมาตั้งแต่แ
มาตั้งนานหรือยัง
ออกมาตั้งนานแล้ว
รก
มาแต่ตอนประกวดสยามกลการแล้ว
โอ้พอประกวดปุ๊บชนะปุ๊บมีทุนปุ๊บจัด
อ๋อ
โอ้ยก่อนค่ะ
เลย ออกก่อน
ก่อน
ก่อน
เลย
ด้วย
ประกวดด้วย
ตอนนั้น
จริงๆเป็นคนที่แบบว่าต้องมีอะไรเต็มๆอยู่แล้วต้อง
ไม่ใช่พ็อป
เออ
ล้น
อะหมายถึงว่า
พอแบบว่า
พ็อปอะพ็อปอะเออใช
อ๋อ เพราะอย่างนั้น
นมอะนมอะ
่
นม
ครับผม
ตรงๆกันตรงนี้เลย
นมอะ
อ๋อ
เออแต่นั้นต้องถือว่าเป็นศิลปินคนแรกเลยที่เขาเรียกว่าขอใช้อนุญาตว่าใช้เป็นสาวประเภทสองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่คนแรกหรอกหน้าก่อนนั้นก็น่าจะมีแต่ว่าเขาไม่
แต่คือกระแส
ได้ออกสื่อไม่ได้ดังไงไม่
อืม
อื ม
เราเป็นคนแรกที่ได้ออกสื่อ
นะครับ ครับ
มันก็เลยเขาเลยคิดว่าเราเป็นคนแรกจริงๆไม่ใช่คนแรกหรอกมีเยอะ
ตอนจำใจมีมาก่อนแล้วแต่มาจบที่พี่เจินเจินมานะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับผู้บริหารค่ายลิปโซ
มีมาก่อนเยอะ ใช่ เล็บโซ่คุณวิสารลาแกหนู
นะครับมองเห็นอะไรในตัวพี่เจินเจิน
เขาไปฟังเพลงที่ร้องเพลงจีนชื่อเพลงเหมยหัว
อืม
เขาบอกคนนี้น่าสนใจก็เลยเรียกเรามาคุย ว่าจะชวนทำอัลบั้มชุดแรกสนใจไหมใครจะไม่เอาอ่ะ
อืม
อ๋อใช่ไหมเป็นคนที่มาทางด้านนี้อยู่แล้ว
อ่า ฮะซึ่งไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ทำอัลบั้มพอมีคนมาเสนอก็รับเลยทันที
นะ ครับ ก็จัดไปนะฮะจัดมาเพลงแรกที่ปล่อยมาก็คือฉันก็เป็น
จัดไป ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนนั้นพอปล่อยออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะกระแส
กระแสแรงมากเลยเพราะว่า เออ
บรรดาลูกสาวบรรดานี่กรีดกรารยังฮะ
ยัง ทุกคนยังคิดว่าเป็นผู้หญิงอยู่
อ๋อ
อ่ะฮะก็เกิดการถกเถียงกันในสื่อในรอบวงทุกวงการว่านี่ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
จนกระทั่งพี่ไปออกทีวีเปิดตัวว่าเราเป็นสาวประเภทสอง
อ๋อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอรู้แล้วแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ยิ่งดังใหญ่เลย
อ่า
ก็ยิ่ง
เพราะเหมือนเป็นคนแรกที่บอกเลย
เพราะว่าว่าอีนี่ทำไมกล้าจังกล้าเปิดอะไรเงี้ย มีอะไรที่ไม่น่าไม่กล้าบ้างล่ะถูกไหมล่ะ
เอ
ผ่าตัดน่ากลัวกว่าจะตายก็ยังกล้าผ่าตัดก็เรื่องแค่นี้เรื่องเล็ก
อ อืมจัดไปนะครับนี่ก็
อื ม
จัดไป
คือแบบพอออกอัลบั้มปุ๊บนะครับชีวิตก็เปลี่ยนไปได้เป็นนักร้องแบบจริงๆแล้วนะครับหลังจากนั้นนี่นะครับก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนนี้นะครับมาพูดถึงความรักกันบ้าง
เวลาจะพอหรือยะความรักพี่มีเยอะมากเลยนะ
ได้โอ้เยอะมากเลยฮะตั้งแต่
เยอะมากเลย
เอาปัจจุบันแล้วกันเอาปัจจุบัน
เอาปัจจุบันล่าสุดกับซาลาเปาตรงนี้
ปัด
คนซาลาเปาเนี่ยปัจจุบัน
คนซาลาเปาก็คือเป็นพี่ชายที่แสนดี
ครับผม
อย่าเรียกว่าเป็นสามีเลยคุณน้องคือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นพ่อเป็นหมดเลยอ่ะ
<laughs> อืมเป็นครบ
แบบ
เป็นครบหมดเลยเป็นผู้ชายที่ไปเจอกันที่อเมริกา
เป็นครบ
อ๋
เขาเป็น
อ๋อ
อ
citizen อยู่ที่โน่นเขาอยู่ที่โน่น40กว่าปี
ครับ อืม
แล้ว เขาชวนเราตั้งวงดนตรีเป็นชื่อเจินเจินทรีโอมี3คน
ครับ เซนเซทริ
อ่า
ตัวเขาร้องด้วยมีดนตรีคนหนึ่ง
โอ ครับ
แล้วก็รับงานเดินสายใกล้ๆลาสเวกัส
โอ้โห
ก็เลยรู้จักกัน
ได้แฟนเป็นนักดนตรีด้วย
นักร้องอยาก
นักร้องนักร้องครับผม
แล้วเสร็จแล้ว
<laughs> อย่าพลาดอย่าพลาดนิดนึงก็ไม่ได้ไม่ได้เลยอย่า
ผมขอโทษครับผม เอาต่อเลยครับต่อเลยฮะ
แต่ก็ไม่เคยมีอะไรกันคือไม่เคยคิดไกลเกินกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่
ครับ อ๋อตกใจหมดครับผม
แล้วทีนี้พอเราต้องย้ายกลับอยู่เมืองไทย
มา
ครับ
ค่ะ
พี่เขาตามมา
อ
อ๋อ
ื
ตามมาแล้วมาบอกความในใจ
ม
ไอ้ยะ
เออเลอะเออเลอะ
ตอน
ไอ้ยะเลิศอ่ะ
นี่ เห็นเป็นอย่างนี้ก็มีคนบอกรักนี่ยะแหม
เลิศอ่ะ
ไม่
ว่าไม่ได้นะ
แต่ตอนเมื่อก่อนที่เห็นพี่เจินเจินเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเออเหมือนเป็นแบบผู้หญิง
อืม
ก็เป็น
เออ
ไปเลย
ผู้หญิง
เออเออ
เออเราไม่ได้
ใช่
เออเออ
คิดว่าเออสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยเออเออนะฮะก็คือตอนนี้ก็ได้มาทำธุรกิจคนนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่า คนนี้ละค่ะ
คนนี้เลยตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยไหมฮะหรือว่าไง
คนนี้เลย
อ่า
ก็คือไปไปมามา ไปไปมามาเพราะว่าเขา
อืม
จะต้องไปดูแลธุรกิจเขาที่โน่นด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
แต่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเคยมีฉายาเขามีคนตั้งฉายาพี่ว่าสโนไวท์
ครับ สโนไวท์
สโนไวท์
สโนไวท์กับสามีทั้งเจ็ด
จบเอเลยตรงนี้
สโนไวท์กับ สโนไวท์กับสามีทั้งเจ็ด
ค่ะแต่เจ็ดนั่นคือเป็นอดีต
เป็นอดีตแล้ว
อ่า ปัจจุบันนี่คือซาลาเปานะคะ
ก็คือคบกันมานานเลยฮะกี่
กับคนนี้เหรอคะ
คนคนล่าสุดเนี่ย
คนล่าสุดนี่คบมา4 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
ปีแล้วอ่ะ
โอ้โห นะครับ รักกันหวานชื่นมีธุรกิจร่วมกันด้วยแล้วก็ตอน
ไม่ต้องอิจฉาเดี๋ยวหนูก็มี
ไอ้ชา
หรือมีแล้ว
ยังหาอยู่เลย
ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสจะได้เห็นพี่เจินเจินมาร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังรับงานอยู่นะคะยังร้องเพลงอยู่ก็ตอนนี้ร้องประจำอยู่ที่สวนอาหารขนาบน้ำห้องอาหารขนาบ
ครับ
ค่ะ
น้ำตรงเชิงสะพานสังฮี
ครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ่า
6:30 ถึง 4 ทุ่ม
นี่
อ๋อ
แล้วก็
เลย
ก็คือ
รับงานอีเวนต์ทั่วๆไป
ครับ
ใครจ้างไปหมด
ก็คือยังรันอยู่ในวงการของการแบบร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่
แล้ววันที่ 16 พฤศจิกาจะมีคอนเสิร์ตของคุณววัชยา
ครับ
และเขาเชิญพี่ไปร่วมงานด้วยที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์
อ๋
อ่า
วันเสาร์ที่
อ
16 นะคะ
นี่ยังไงใครที่ติดตามพี่เจินนะครับสามารถไปเจอกันได้ครับผม
แล้ววันที่ 17 ไปร้องที่อยุธยาโรงแรมรอยัลวิวเป็นงานลอยกระทง
อ่ามี ร้อยวิว
โอ้โห
คนนั้นขอเรียนเชิญแฟนเพลงแถวอยุธยานะคะไปลอยกระทงกัน
ด้วยละกันเนาะ หลากหลายที่หลากหลายงาน
จัดไปนะฮะช่วงสุดท้ายแล้วก็เบรกสุดท้ายแล้วนะครับพี่เจินเจินนะฮะขอสักแบบหนึ่งเพลงเพลงนี้เลยที่รู้จักกันเป็นอย่างดีฉันก็เป็น
นะฮะ อะไรอ่ะอ๋อผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผม
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันก็เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกันฉันก็เป็น
ผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โห
ได้เลยได้เลย นี่ต้องร้องให้พี่ฟังครับผมฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่ดูผ่านๆนี้นะครับผม
ผู้หญิง
อยากจะไปโต้คลื่นครับผม
เอาเหรอ
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ นั่นไงเลยเกิดความสับสนตรงนี้แหละ
มานะฮะสุดท้ายแล้วฝากผลงานเนี่ยแล้วใครที่อยากจะติดตามพี่เจินเนี่ยมีโซเชียลมีอะไรติดตาม
ติดตามได้ที่ไหน
ก็
ได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
บ้างคะ
ตอนนี้เข้าไปในไลน์ก่อนแล้วกันนะคะ 0899675539 เบอร์เดียวกับที่สามารถสั่งซาลาเปากีกุ้งได้ด้วย
ครับผม
อ่
ครับ
เบอร์นี้เป็นเบอร์ตรงเลยก็คือรับ
า
อืม
งานด้วยสั่งซาลาเปาด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากจริงๆแล้วมี Facebook นะหลายอัน
ครับผม
ค่ะ
เลยแต่ว่าอีกคนที่ทำให้เนี่ยมันลืมรหัสก็เลยเข้าไม่ถูกเรื่องแบบนี้
นั่นไงเปิดใหม่นะคะ
กำลังจะหาวิธีแก้อยู่ค่ะ
โอเค
นี่เดี๋ยวมีทีมงานคอยแบบเช็คอยู่มีรหัส
เอ
นะครับมีข้างในไหมฮะมีข้างใน
อ แล้วก็ อาจจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผม
ต้องรอติดตามกันด้วยเลยแล้วกันเนาะ
ไงรอติดตามได้เลยนะครับ
ค่ะ
จัดไปนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับขอบคุณพี่เจินเจินบุญสูงเนินเป็นอย่างยิ่งเลยที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ขอบคุณ
ะ
ร
ค่
ขอบคุณค่
ับนี่
ะ
ะ
นะฮะอันนี้
ขอเบอร์ร้านซาลาเปา 0899675539 ค่ะ
ขอเบอร์ร้านซาลาเปาอีกที อ่า
อีกครั้งฮะอีกครั้งฮะ
0899675539 ค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้เร็วเรื่องนี้เร็ว
เรื่องนี้เร็วนะครับขายของนะครับยังไงวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกับรายการของเราได้ใหม่นะครับในวันเวลาและดีๆแบบนี้
ไวเลย ค่ะ ค่ะเวลาดีๆ
ครับผม
นี่
แบบนี้เลย
เชิญมาอีกสิยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยว
ได้เลย
ทีเดียวอ่ะ
มี special ตอนพิเศษ2แน่นอนนะครับพี่เจิน
แน่นอน รอติดตามด้วยละกันนะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจินเจินบุญสูงเนินด้วยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอเราได้ใหม่นะคะสองคนหน้าตาสวยหน้าตาหล่อแบบนี้หรือเปล่า
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนี้ลาไปแล้วนะสำหรับรายการนี้เลยกับธนบุรีวาไรตี้
วาไรตี้
ไปแล้วสวัสดีค่
สวัสดีครับผ ม
สวัสดีค่
ะ
โอ้ยเจอด้วยครับผม
ะ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นและทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ
ช่างมัน
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน